สวัสดีสวัสดีทุกท่ทุกคนเด้รับมือกัาพบกับช่องของดิมดาสาวน้อยลองซานม้ทุกคนเห็นแม่เวิร์ดกับน้องด้าไหมเอ้ยน้องด้ากับแม่เวินไปอาล่องซานแบบฮะมาห้องนี้แหละแบบอ่าีบบลมแบบเฮ้ยแบบโมดแบบดีใจโอเคทุกคนเดี๋ยากจะเบิ้งกันว่าแม่เวินได้อย่างมะเงินตึงนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าเจ็บคอไม่ไปดื่มน้ำตึงแม่ได้อย่างมะ พี่น้องมดทุกคนเด้อโดยอันนี้แม่นอันประกอบมาเกียมแยกอาหารอ่ะคือมีหลายใบแทะไปอ่นไปส่วนมาอู้คุณเอาแต่ไปส่วนมาแล้วฮ้อนน้องดีจะอาบน้ำสันลดยเอาวิ่งไปน้ำไปก็บพ่อะเรวแดน้องดีแดเอานเอามาหลายใบแทะได้หลายผู้สาวเอามันใส่อันละอันเนาะฮะใส่อันนี้เป็นพ่อะเรวน้องดีน้องดีน้องด้าส่นอันนนะเอ้เอ้าได้หลายแทะ ป้าอุ้ย okay ดีป้าแม่นี่เป็นพ่อขี่หลายแท้พ่อกับไอด d a นี่งมเอาอยู่แขมฟังอ๋อแล่วอันนี้ง่ายอุ้ยอือฮะเนาะเอียงอันนี้ง่ายนี่อันนี้ง่ายอย่างนี้จะใส่ผักกุ้มอ๋อหแต่มันพอใส่ผักกุ้มกับผักกรุดไม่จังแยกกันเอาออกก่อนโอเคทำมาซาดบ้านเฮายังยังดีอยู่เลยข้าน้ำซาวน์ อานนมซานได้ของกินนะพร้อมของกินมาพร้อมนี่อันนี้มันตุ้งเนี้ยเนี้ยวะน่ะแล้วนิดน้อยนี่มันจะมาสิสิมาแยกกุ้งอ๋อแยกกุ้งนี่มันแม่เฟินซอนวิ่งคลองคาบคลองกะครับเลยทิ่มเลยน่ะเอาขาดหมดเลยโอ้โหโอ้โหแม่อยากกินก้อยกุ้งเลยก้อยวะหรือว่าอย่างวะก้อยอะไรเนาะก้อยบุพเพกุ้งในเดียวมา จ้าอันไม่หินเด็กน้อยเขาอ่ือูไม่ปีไปไปไปซอนก่อนแม่ละแม่ไปที่ซอง <c oughs> นี่ <c oughs> นี่ <c oughs> อันนี้ไม่เช็ดมือหนูอย่างกลิ่นไยคล้ <c oughs> า,ยายแบบอันนี้นี่เซน้ำให้ขายอันขี้ายโอ้ก็เล <c oughs> ยเอาเซน้ำไว้ประมาณมือนึงมันมาล้างแล้วไม่สิมาต้ม ต้ไมไอยา่างลวกนะลวกคือกลาบเนื้นแล้วเอาก็อันเจาะเอาไปคั่วแล้วเอามาพันมันคล้ายๆหอยนางรมเนาะเตีบวแมนนี่ถ้าเป็นหอยนางรม,มคือสดีแต่แพงๆมันปะมั้งบูง๊แม่นี่มันมีหอยยูดหันสองอันเพาะมาใส่ก่อนนะนานคนนั้นไปอ่านนำมาไปยังไงคักบ่ นี่จะไหลไหลมันเลยไหลใจเซื่อแม่ไหมดิ okay, เอากรุ๊ปเห็ดตัวหนึง่งเอาขนมเมียนก่อนแล้วใจวเซื่อแม่ไหมไม่เห็นอะไรดีเลยเอ้ย,ยกินได้รบ้างครูขอฉันแซ่บอ่ะยังไม่ได้กินเท่าแล้วก็เนึ้อข้าวเนึ้อน้ำเป็นเนึ้อข้าวอืมเป็นังไงจังแยกแล้วแล้วจังยังเพรอยนพีพีเอฟซีเป็นเบิ้งอีกโอเคนี่ทุกคนเดี๋ยวให้เบิ้งแม่นี่สิโฟเจลบน เนอะกุ้งแม่จิบวเจ้าจิบวอนี่ทุกคนเดี๋ยวให้บึ้งชุดฉัดนี่ผ่าอันนี้มันผักกุ้งมนี่จะมาเซ่เซ่อ่าเซ่น้ำก่อนเซ่น้ำให้ขมบคมเพราะว่ามันข้มอันขมอ๋อสจิ๋วเห็นเซ่เนาะเซ่น้ำให้จืดนะกันสดให้จืดให้ขมบคมออกให้มันขมบมออกเซ่ลายมือเติมเนาะอันนี้ขวดเซ่ผักกูด แม่แม่น้่นฝ่ายยังคือเป็นสีส้มส้มฝาพันธุ์ปลาพันธุ์ตัวใหญ่ๆเนาะอุ้ยอุ๊บถ้าได้หลายตัวมานพุกนะแซ่บเนาะมุกแซ่บแต่มีตัวเดียวจะไม่มีตัวน้อยอืมโอเคทุกคนเดี๋ยวไปแคร์ซอนยุคผ้าอาบซื่อๆไดนบริเวณน่ะผ้าอาบซื่อผ้าอาบน้ำอ่ะเนาะขณะผ้าอาบมันได้หลายเนาะ ลงไปคือสียหลักไปโซนทางนี้นะงานมิ้งใส่นี่นะโอเค,อเคแม่มันสบายออกละเน,นี่ยนี่ขึ้นโอเคทุกคนเดี๋ยวตตดไปตอนไม่รู้ใจแล้วละน้องหยีไปเฮ็รียกงานก่อนโอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวจังแม่มาเบิ่งใหม่ทุกคนเหลียวไม่เห็นสองไอ้น้องหนีใจว, <laughs> ว้าแันแยนแยนโอ้ยดิบุรียานออกหิมพีดเอาไปเมียนฉันมีอ้าว บตายไปเริยต่ายก็ตอนแมยจับวางนึ่งนะเอาลงเอา้นให้มันลอย่าบรลอยละ่เาบัลอยอกจับมันนะนีบยานบยานยนยานยนอาอาอย่าพดฉันีบบตลกอยู่บริยานไปกับคืนบไดยานเว้ย ไอ้ดีฮะคนอันนี้นะเก็บไปดิยสุรลีนลีโลไอ้ดีนะรอรีลีลาวันนี้เก็บวันได้ดมันกัดมือดิเด้ยหรอเอ๋อมันกัดมือเจ็บเด้อเด้อวายอบ่ยอดบ่วานยอก เด็เก็บเป็ตัวอ้วนอ้วนนี่นี่อ้าวหัวเสยเป็งี้เก็บเป็ตัวอันนี้เส้นี้ดี่ยเอ๋ตัวแปลกมากี้ไอ้ดีเก็บไปตรงเล่นมาที่ตายวายโอเคทุกคนเดี๋ยวต้องดีไปเรียกเงินละ ให้สองคนนี้ลิ้นนี้แหละซาปูน้อยว่ะเดี๋ยวมันโบโฟกัสแป๊บนึงไปต้องนีดิมันยังโบโฟกัสแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาได้ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมนี่ปูอ้ายาเห็นแล้วโอเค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 โอ้ยยาเห็ดจังซันโอเคทุกคนเนี้ยดิดิเป็ดเลี้ยงคืออะไรจะมาถ่ายต่อ นี้ทุกคนตัดมาตอนนี้ก็แบบเลี้ยวแล้วเป็นที่เข้มห้อยแล้วอู้ท้งมันติดเส้ประมาณนี้เลยทุกคนเนี่ยวได้ได้กันมัเนี่ยวเนี่ยวหรือว่าเนี่ยวเนียวเนี่ยวตุ้งนี่ได้พอได้เจวหนึ่งพอได้เจวหนึ่งได้ไล่กันสุดแล้วนี่ไปสุแล้วี่กุ้งในน้อยกั่นี้เนาะอันนี้มันปลากับป่ากระเพื่อกันเนี่ยวได้ฮะเนี่ยใส่เห็ดโอออันนี้ใส่เห็ดเออใส่เห็ดเออ โอ้จ oh, hey, to ัดไปดิเฮ nice ้ยเทียดอยังไปก้อยกินอะก้อยลองก้อยก้อยบ้างได้สวบยักคนมาเปลี่ยนนี่จ้ำมาเคยกินเคยจากเทื่อเราก็ไปลองกันให้ทุกคนจำไม่้เลยเท็ดก้อยนั่นองเดี๋ยวน้องหนึ่งไายมาเพราะว่าเราเคยเห็นไม่เคยเทีดก้อยจากเทื่อแล้วก็เราเคยกินจากเทื่อเถื่อม่เช็ดแจวอันนี้ไม่เคยเช็ดพันทุกคนเมื่อกี้ไงได้แกะออกมากันน้อยเลยไหมล่ะข้างในน้อยนึงแมน ก็โอเคทุกคนนี่เดี๋ยวกระชเมียนละรวมๆก็ชิได้ประมาณนี้เลยแบบไปอาบน้ำก็แบบก็ได้กลิ่น <laughs> าอาบน้ำสารสิก็ได้ของไ,อไปอาบน้ำสารไมกบบร่ก็ไม่ได้กลิ่นใช่ไหมถ้าดิวอยากไปก็ไม่ได้กลิ่นสำหรับมเนาหรอนการชิอาบน้ำสารที่เลยเนาะเราต้องไปมาตัวเป้าต้องจับวิ่งจับอย่างเดียวจะวิ่งไปน้ำเพื่อมีเหรอเพื่อมีของไปก็ต้องได้กลิ่นทุเแล้วนี่แ่กุ้มอต้งยเดี๋ยวไปเซ่เฮ้ยส้มเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวน้องดิมเมียน ใช่แม่นี่ทุกคนแม่ตูเ้เป็นเอาไข่ไก่ที่ไก่แม่เหมือนไปไข่อีกกองเฟืองสุดแล้วนี่อีกแล้วมาให้ฟ้าบิโอบึงเพิร์ธออมาก็แบบฮิคักอยู่เลยมันลักไข่เป็นลักไข่เป็ลักไข่ย,ขย,ขย,ขยี่กองเฟืองแม่ตู้อีกแล้วแล้วเพิ่์ธไปเพิน์ธไปเมียนกองเฟืองแล้วเพิ่์ธเห็นแม่เลยโอ้โหสงสัยแม่เก้าจิบอ่ะทราบแม่ฝากไข่แล้วยังเรียกแม่นึงแม่ลองแกะไหม ขึ in no been, h, mm ้นหอมายังดีแม่นึ่งที่ตอดๆแล้วแม่เอาหอกไปใสขนาดลำบะมาใครมาลุ้นกันข้างในมีอะไรแม่เราฟังแตกแม่นึ่งแล้วแล้วยังอันยังซ่องแม่ฝานแล้วคนมาลุ้นกันว่ามีจักหน่วยพอแม่แม่อันตอดไปตอดแม่คิดฟุ้นถึกชิเข่านะของแม่มาแล้วคนมาลุ้นกันว่ามีจักไข่เอ้ยมีจักหนวยไข่มีจักหน่วยแทนแทนแทนมีอะไรมีอะไรอ่าอย่างเรเห็นอุ้ยสี่หกนวยหกนวยปะ เัื่อเป็นไข่เก้าโอ้ไข่หัวเาวก่อนนี่นะไข่หัวเาวโอ้ตอนเป็แม่ที่ยังบหันไข่้ละไรสิไข่ใช่ไหมเอาไว้ให้มันไข่อีกได้บ่เฮียโ่แล้วให้แม่นี่แหละสิไข่อ้าวต้มมันด้วเพรา่มันมีน้ำฟืึมแล้สิบเบีนดดอกอ๋อนี่เป็นซางเห็ดดูเอาไข่ใกล้แม่เป็นรักไข่ที่กองเฟืองคนที่นแม่หนึ่งคะไ่างี้ วพราะทราบแม่นี่หัวฟักไข่อยู่ข้างล่าอยู่หอกเขามีแตกแม่นึงแล้วยังซอกแม่ยังฟักไข่เนี่ยมันตุ่มเขี้ยมอ่ะนี่โอเคทุกคนในไข่ไข่ของแม่เวิร์นซึ่งไม่ไกลเป็นรักไข่เพิ่นไปเข้าไปในเสื้อขิ้เอาไปทิ้งเหน่อยเก็บไปได้ไหมลูกน้าเอายาเอาตัวไปก่อนนี่แม่จะเอาตัวนี้โอ้เอามือเดียวบอลนี่นะ เครทุกคนดำเงีย,ยนกันเนาะไอเด็กลุกร่อนมนันหล่อนอยู่ใครแตกเลยบัวแตกดอกวางรถมึงจับมันไม่ได้อ้าวมันบัได้มันสีเฮียบัวแตกไเลยยำเงี้ยนไปตุ้มไม่เด้อโอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ก็ชิบมานี่เลยก่ะสีได้แบบหลายๆอย่างนะไม่เบื่อกลับไปตอนแรกแมนันเนื่องจากตรงนี้อยากไปอาบน้ำก็เลยแบบพาที่ไปอาบน้ำแต่ไม่เบื่กะจับวิ่งไปทำไม ทั้งวิ่งทั้งคล่องแบบเครื่องแบบหืมเกี่ยมพร้อมที่แบบเอ้ยไปแบบไปรับทานทังท,งทีก็แบบต้องลองไปสอนกุง้งแต่เอาไปเอามาได้ทั้งหอยกี้แล้วก็ทั้งกุง้งทั้งป่าปูตัวน,น้อทีรงรัจับมือกนนะแล้วแบบได้ได้แบบได้ไยคราอยู่มั้งอืมได,ไ,ได้พอผักกูด มาทุกคนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีกับชิคอตลาไปก่อนจบคลิปนี้ฝากพี่เอฟซีทุกคนมือโฆษณาน้องดีน้องดาด้วยนะคะถ้ามีฝากท like, ุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีนแลได้ติปต่อไปและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากซองน้องดีนบังด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอข้อความสวัสดีสวัสดีพี่เอฟซีทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันที่หน้าคะ่ะ